สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่คนสวยพี่คนหล่อทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะน้องออไม่ได้มาคนเดียวนะคะ น้องออก็มากับพี่
พี่มน
พี่มนนะคะตอนนี้เนี่ยเราจะไปทำอะไรกันนะคะ เดี๋ยวพี่ๆเนี่ยรอชมได้เลยนะคะ ไม่เหนื่อย
นิดหน่อย
คิดถึงแฟนบามีแฟนยัง
มีค่ะ มีแต่ลูก ไม่มีแฟน มีแต่ลูกค่ะ
ระหว่างที่เรานั่งอยู่นะคะ เราก็เจอผักกูดด้วยใช่ไหมพี่มน
ใช่ค่ะ
นี่ แล้วก็จะเอาไปเป็นทำกับข้าวกันนะคะ เดี๋ยวเราก็เราทั้งคู่เนี่ยจะเก็บ ผักกูดกันก่อนนะคะนี่
นะ เลยนะคะ เลยนะคะ หมดแล้วนะ
ออกับพี่มนเนี่ยก็ได้พักหายเหนื่อยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ระหว่างที่เราพักเนี่ยเราก็หันไปเจอผักกูดด้วยนะคะ ทุกคนนี่ เราทั้งคู่เนี่ยก็ได้เด็ดมานะคะ แต่ว่าเราจะไปทำเมนูอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวทุกคนรอชมกันได้เลยนะคะ แคมป์ที่คนอื่นเนี่ยได้สร้างไว้นะคะ แล้วก็ได้ปูไฟชีตไว้นะคะ ตรงนู้นค่ะ ไม่รู้ว่าออเรียกถูกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวออพาไปดูใกล้ๆนะคะ นี่เป็นไฟชีตอืม ก็นี่ไว้ เดี๋ยวออเนี่ยก็จะมาแคมป์ตรงนี้ก่อนนะคะเผื่อฝนตก ค่ะเดี๋ยวออกับพี่มนนะคะ ก็จะ ทำกับข้าวกันแล้วนะคะ เราก็จะติดไฟแล้วก็ทำกับข้าวกันเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เราจะติดไฟตรงนี้ก่อนเลยนะคะแล้วก็จะทำกับข้าว นี่พี่ๆดู นี่น้ำจิ้มเยิ้ม เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะ อือหือแซ่บ อือหือ เห็นไหม น่ากินมาก ดูสีสันก็อาจจะไม่เป็นมิตรเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ารับรองว่าอร่อย เดี๋ยวชิม ชิมให้ก่อนเลยนะคะ ออจะแอบพี่มนต์นะคะ ออจะแอบกิน อือหือ อร่อย อร่อยมาก อืม
อือหือ
อืม คำโตๆเลยทุกคน อืม
แซ่บค่ะ
อืม แซ่บมาก อืม อืม
แซ่บจังเลย กินคนเดียวไม่แบ่งเลยนะคะ
อร่อย
สั่งมาค่ะ หมูหอมค่ะ
เราทั้งคู่นะคะ ก็ได้รับประทานเสร็จแล้วนะคะ ดูดิค่ะ เผ็ดแล้วก็แซ่บมากเลยนะพี่มนต์
ใช่
โห อร่อย อร่อยมาก ก็อ๋อเนี่ยจะเฉลยนะคะ แคมป์ตรงเนี้ยก็จะเป็น พี่ที่แถวหมู่บ้านเนี่ยได้สร้างไว้นะคะอ๋อก็ได้มาที่ที่พี่เขาอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแถวแถวป่าแถวหมู่บ้านนะคะ บรรยากาศก็ค่อนข้างดีเลยนะคะ ทุกคน ก็คลิปนี้นะคะอ๋อก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ออด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ